สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกและก็ท่านผู้มีเกียรติที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ นำท่านมาดูนะครับ การ ดูแล ในช่วงที่เขา กำลังรัดตัวขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทรงเขาจะจะพุ่งแหลมเหมือนกับจรวดนะครับ <laughs> ไม่ไม่เป็นทรงพีระมิด นะครับ ก็เนื่องจากว่ากล้วยนะครับนี่ที่กล้วยที่ท่านเห็นนี้นะครับ กล้วยพวกนี้ อ่า ก็คลุมเขาอยู่ปกคลุมเขาอยู่เขาก็ต้อง วิ่งหาแสงนะครับ เนื่องจากว่า ในลำต้นเขามีธาตุอาหารอยู่ นะครับ ก็เลยต้องพุ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียวนะครับ จะออกข้างก็ไปไม่ได้ มาเจอกับ ต้นกล้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องทำแบบรักพี่เสียดายน้องนะครับ ก็ต้องยอมตัดกล้วยไปนะครับ แต่ก็มี บางเครือนะครับ มีมีลูกอยู่ ก็ยอมยอมไว้ต้นเฉพาะที่มีลูกนะครับ ต้นที่ไม่มีลูกก็ ก็เอาออกนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของ คนสวนนะครับ จะต้องเสียดายนะครับ เนื่องจากว่ากล้วยก็ปลูกไว้นอกจากจะหวัง ร่มในช่วงทุเรียนเล็กก็จริงอยู่ แต่พอมันโตขึ้นก็เสียดายนะครับ เสียดาย นี่นะครับ ยังไม่ให้ผลเลยนะครับ ก็ต้องตัดซะแล้วเนื่องจากว่า ถ้าท่านมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ รูปทรงนะครับ อ่า ฝั่งนี้ได้ได้แดดหน่อยก็เลยออกมามากหน่อยนะครับ มาแล้วก็มาดูด้านด้านขวานะครับ ก็จะมีต้นกล้วยบังอยู่นะครับ ท่านเห็นว่าเขาจะออกข้างน้อยลง นะครับ แต่จะพุ่งขึ้นสูงมากนะครับ พุ่งขึ้นสูงมากก็เลยจะเป็นจะต้อง เอ่อเอาออกนะครับ เอากล้วยออก ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ถ้าหากเราเสียดายกล้วยอยู่นะครับ ทุเรียนซึ่งเป็นพืชหลักที่เราคิดไว้ตั้งใจไว้ นะครับ ก็จะเสียหายนะครับ จะเสียหาย ก็ต้องยอมนะครับ ก็แค่ ตัด พอเลยเข่ามาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็ นี่ครับตัดไม่ลงเนื่องจากเขามี มีผลผลิตอยู่ที่ต้นนะครับ ก็ต้องยอมนะครับ ยอมให้ ชุดนี้ ได้รับผลก่อนสำหรับกล้วยนะครับ อ่านี่ต้นนะครับท่านเห็นว่า ทรงพุ่มก็เริ่มเริ่ม เริ่มจะชะลูดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นนะครับก็เอามาให้ท่าน ได้รับชมว่าการดูแลรักษานะครับ ทุเรียนใช่ว่าจะปลูกแล้วก็ทิ้งขว้างนะครับ ต้องรู้จักสังเกตด้วยนะครับ ต้องรู้จักสังเกตแล้วก็ต้อง ต้องรู้จัก ทำใจให้ได้ นะครับ ทั้งทั้งที่กล้วยเราปลูกนะครับ ยังไม่ได้รับผลผลิตเลย นะครับ แต่เนื่องจากว่า ทุเรียนของเราโตเร็วมากนะครับ เราก็ต้องยอมนะครับ เพราะเรา ต้องการที่จะ เอาทุเรียนเป็นพืชหลักนะครับ แล้วมาดูอีกต้นนะครับ กล้วยล้วนๆนะครับกล้วยล้วนๆเลยตอนนี้นะครับ มาดูต้นนี้เป็นไงครับ ต้นนี้ก็ก็ทรงออกข้างดีนะครับเนื่องจากว่า กล้วยที่อยู่รอบข้างเขายังเล็กอยู่นะครับ กล้วยที่อยู่รอบรอบข้างเขา ยังเล็กอยู่ก็ให้เราสังเกตไปด้วยกันนะครับ สังเกตทรงพุ่มว่าเขาออกข้างหรือไม่ถ้าไม่ออกข้าง นะครับกิ่งแขนงไม่ไม่ยอมยื่นไป ด้านข้างนะครับไม่ยอมเป็นทรงปริมิต เราก็ต้องจำเป็นต้องเอาออกนะครับท่านดู ยอดนี่สูงมากนะครับ ก็ ทำไปแต่งไปนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องไว้สัก ไว้สักหน่อก็แล้วกันนะครับไว้สักต้นก็แล้วกันหน่ออื่นไม่ต้องไว้ไว้สักต้นหนึ่ง ให้พอได้รับผลผลิตนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ต้อง ต้องยอมนะครับต้องยอมนี่ท่านดูครับ ก็เป็นทุเรียนที่ถือได้ว่า สวยสวยงามมากนะครับต่อยอดทุกกิ่งเลย นะครับนี่ถ้าหากว่าเราไม่ เอาใจใส่ อ่าหรือว่ามีธุระ อย่างอื่นหายไปหลายๆวันนะครับ ก็ก็น่าเสียดายนะครับ เราจะต้อง มา เลี้ยงกว่าจะเขาจะยืดออกด้านข้าง ก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะนั้นก็นำมาฝาก เพื่อนสมาชิกนะครับในคลิปนี้เรื่องราวของการ ดูแล ทุเรียนที่เราใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คง ต้องทำใจนะครับ ค่อยๆเอาออกไปนะครับ ก็ทีนี้ที่สวนผมก็ไว้เพียง ต้นเดียวนะครับต้นเดียวกล้วย รอรับผลผลิตนี่ต้นเดียวหมดเลยนะครับ พอผลผลิตชุดนี้เก็บก็ไม่ไหวแล้วครับ นี่นะครับพอผลผลิต ด้านนู้นก็เอาออกหมดเลยครับ พอด้านนู้นนอกจากจะมีกล้วยแล้วยังมีลองกองอีกครับ นู่นนะครับมีลองกองอีก ต้นเบิ่มเลยนะครับลองกองอีก ก็คงจะต้องเลื่อยกิ่งลองกองเช่นกันนะครับกิ่งที่มัน พางแสงมาฝั่งนี้นะครับ เพราะเราอยากจะได้ ทุเรียนเป็นหลักนะครับเพราะนั้น ก็ต้องสังเกตนะครับช่วงกลางวันก็ต้องมาเดินดูว่า ต้นทุเรียนของเราได้รับแสงอย่างทั่วถึงหรือไม่ นะครับ ได้รับแสงอย่างทั่วถึงหรือไม่ นะครับได้รับ แสงถ้าหากว่าเขาได้รับแสงอย่างทั่วถึง ก็สบายใจได้นะครับการเจริญเติบโตการปรุงอาหารก็ดีขึ้น นะครับ ดีขึ้นดูนะครับไม่ธรรมดา ดูการต่อยอดนะครับ ก็เป็น ทุเรียน ที่สวนของคนเกษตร จชตนะครับก็อาศัย กล้วยนะครับกล้วยเป็น เป็นพี่เลี้ยงตัวนี้ก็ ต้องยอมนะครับท่านไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนู้นนะครับอยู่ใน อยู่ใน <laughs> อยู่ในอุโมงค์เลยล่ะครับ โอ้ลำต้นยังกับจรวดแล้วนะครับ ไม่ยอมเป็นทรงพีระมิดนะครับนี่วันนี้ก็เอาออกมาเลยนะครับนี่ ท่านดูนะครับนี่ไม่ได้รับผลผลิตเลย นะครับ เพิ่งปลูกนะครับ ท่านดูครับนี่ไม่ได้รับผลผลิตเลยนะครับ แต่ก็ต้องยอมนะครับต้องยอม อ่านั่นกล้วยไข่ ก็ไว้เครือนี้เดี๋ยวด้านล่างเอาออกไปแล้วครับ ตัดทิ้งไปแล้วนะครับตัวนู้นก็เช่นกันนะครับ ตัวนู้นก็ไว้เครือที่เป็น โอ้ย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 นะครับไว้เครือที่เป็น ลูกนั้นนะครับแล้วก็ ข้างล่างนี้ก็ตัดต่ำๆนะครับ ท่านดูนะครับมัน ทรงมันจะไม่กว้างนะครับมันจะจะพุ่ง ยังกับจรวดนะครับจะพุ่งขึ้นบนนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ต้องเลือกนะครับถึงเวลาเราก็ต้องเลือกนะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับผลนะครับที่ท่านดูนะครับ กล้วยนี้ยังไม่ได้รับผลเลยนะครับปลูกช่วงแรก ก็ถือว่าเอามาดูแลรักษา ต้นทุเรียนนะครับก็ปรากฏว่า ยอมนะครับก็นำมาฝากนะครับเล็กๆน้อยๆจากสวน เกษตร จชตนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตาม รับชมนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ กำลังปลูกทุเรียนอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ ติดตามรับชมท่านดูครับเหมือนกับหัวจรวดเลยนะครับเพราะนั้น พอกล้วยสองเครือนี้ นะครับ สุกก็ จะต้องเอาออก ไม่ให้เหลือ นะครับไม่ให้เหลือก็ สูงมากนะครับนี่ท่านดู สูงจริงๆนะครับก็ถ้าหากว่าเราเอากล้วยออกมันก็จะแผ่ออกไปนะครับ นะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับเจอเอ้ยติดที่ที่ให้เกียรติติดตาม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปของผมนะครับ ก็ถ้าหากว่าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรนะครับตอนไหนอย่างไร ถ้าผมมีเวลาหรือว่ามี ข้อมูลมีวัตถุดิบพร้อมผมก็จะยินดีนะครับ สิ่งไหนที่ทำได้ผมก็ ยินดีที่จะ นำมาเผยแพร่กับเพื่อนสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ อย่าลืมอย่าลืม <laughs> นิดนึงอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเอ่อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ